ออกยัง
อืม อืม
ไหนอืมค่อยๆนะอืม
อืมยัง อืมยังเลยอ่ะ
อืมออกหรือยังใกล้ออกแล้วใช่ไหม
อืม โอ้ยโอ้คิดออกแล้ว ขอบคุณนะมิสเตอร์บีที่ช่วยให้ความชุ่มฉ่ำทำให้ผมสร้างไอเดียดีๆออกมาได้
สมองประกอบด้วยน้ำ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นหากเราดื่มน้ำบ่อยๆ เซลล์สมองก็จะสดชื่น ทำให้การส่งถ่ายข้อมูลดีขึ้น และเมื่อต้องคิดก็จะประมวลอะไรได้เร็วขึ้น
โอ้ยโอ้ยขี้ไม่ออกอีกแล้วมิสเตอร์บี
เอ นั้นมาเติมความสดชื่นกันใหม่ ดื่มน้ำบ่อยๆนะครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพ โทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
กสย.ตราดเตรียมช่วยเกษตรกรชาวสวนยางประสบวาตภัยไร่ละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ด้านจังหวัดตราดตั้งจุดรับบริจาคช่วยเหลือชาวเนปาลพร้อมเปิดบัญชีรับบริจาคเงิน ระดมหน่วยงานขุดลอกท่อป้องกันปัญหาจุดน้ำท่วมขังซ้ำซากบนผิวการจราจร ประธานหอการค้าและนักลงทุนมองการลดภาษีนิติบุคคลและสิทธิประโยชน์เอื้อกลุ่มทุน สำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางเผยช่วยเหลือเงินทุนปลูกทดแทนให้เกษตรกรที่ประสบวาตภัยไร่ละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท จากการที่เกิดวาตภัยในพื้นที่อำเภอบ่อไร่ อำเภอเขาสมิงในสามตำบลและอำเภอเมืองตราดที่ตำบลห้วยแร้ง ทำให้สวนยางพาราได้รับความเสียหาย ต้นยางหักโค่นหลายพันต้น เกี่ยวกับเรื่องนี้การช่วยเหลือนอกจากในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดที่จะให้ความช่วยเหลือแก่ผู้เดือดร้อนแล้ว ทางสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางจังหวัดตราดได้มีเงินช่วยเหลือเกษตรกรเหล่านี้ด้วยเช่นกัน ด้านนายจตุรงค์พุ่มศรีสวัสดิ์ผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางจังหวัดตราดกล่าวว่าการช่วยเหลือของสำนักงานกองทุนสงเคราะห์จังหวัดตราดต่อกรณีที่ชาวสวนยางประสบวาตภัยที่ได้รับความเสียหายทั้งแปลงตั้งแต่สองไร่ขึ้นไปมีเงื่อนไขคือจะต้องเป็นต้นยางพาราที่มีการเปิดหน้ายางแล้วมีเอกสารสิทธิที่ดินที่ปลูกยางพารา หลักฐานแจ้งความจากเจ้าหน้าที่ว่าสวนถูกวาตภัยจนได้รับความเสียหาย ซึ่งเกษตรกรจะต้องตัดต้นยางทั้งที่ถูกพัดหักโค่นหรือส่วนที่เหลือทิ้งแล้วปลูกใหม่จะได้รับเงินช่วยเหลือชดเชยให้ไร่ละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท หรือหากต้องการเปลี่ยนปลูกปาล์มน้ำมันจะได้ไร่ละ สองหมื่นหกพัน บาท ซึ่งการช่วยเหลือดังกล่าวทางกสย.จะช่วยได้สองรายเท่านั้น อย่างไรก็ตามในขณะนี้ยังไม่มีเกษตรกรรายใดมายื่นขอความช่วยเหลือจากเหตุวาตภัย จึงขอให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้แจ้งมาที่สำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางจังหวัดตราดเพื่อจะได้ส่งเจ้าหน้าที่ลงไปสำรวจเพื่อจ่ายเงินสงเคราะห์ช่วยเหลือ
ส่วนการช่วยเหลือเกษตรกรเจ้าของสวนยางที่ประสบวาตภัยนะครับสำนักงานกองทุนสงเคราะห์ก็ มีหลักเกณฑ์ที่จะช่วยเหลือคือหนึ่งคือสวนยางที่จะช่วยเหลือต้องเป็นสวนยางที่เปิดกรีดแล้วเท่านั้นนะครับ แล้วก็การเสียหายเนี่ยต้องเสียหายเป็นผืนคือบริเวณตั้งแต่สองไร่ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ให้มีเอกสารที่ดินแล้วก็มายื่นขอรวมทั้งมีหลักฐานการแจ้งความนะครับว่า สวนยางได้ประสบวาตภัยนะครับเราถึงจะช่วยเหลือได้แต่ถ้าเป็นยางที่ยังไม่ได้เปิดกรีดนะครับไม่สามารถจะช่วยเหลือได้นะครับตอนนี้ต้องไปขอจากส่วนงานอื่นนะครับซึ่งมีระเบียบเกี่ยวกับการช่วยเหลือนะครับ คือเราช่วยได้เต็มที่นะครับตั้งแต่สองไร่ขึ้นไปว่าไม่ว่าพื้นที่เนี่ยมันจะเสียหายเท่าไหร่นะครับแต่ว่าต่อรายเนี่ยต้องสองไร่ขึ้นไปคือต้องตัดเป็นผืนตั้งแต่สองไร่ขึ้นไปครับเป็นบริเวณเพราะการช่วยเหลือของสำนักงานกองทุนเนี่ย คือเราจะไม่ช่วยเหลือต้นที่เสียหายเป็นรายต้นไปนะคือจะ เป็นการช่วยเหลือพูดง่ายๆว่าเป็นการปลูกทดแทนบริเวณเก่าเลยแหละปลูกทดแทนใหม่หรือปลูกใหม่นะครับคือสภาพสวนจะต้องเสียหายเป็นผืนไปนะครับ
ตั้งจุดรับบริจาคช่วยเหลือชาวเนปาลพร้อมเปิดบัญชีรับบริจาคหัวใจไทยส่งไปเนปาล วันนี้นายประธานสุรกิจบวรรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดจุดรับบริจาคเงินและสิ่งของหัวใจไทยส่งไปเนปาลซึ่งจังหวัดตราดโดยสำนักงานจังหวัดตราดและสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดตั้งเต็นท์บริเวณหน้าศูนย์การค้าเทศบาลเมืองตราดรับบริจาคเงินและสิ่งของเพื่อส่งไปช่วยเหลือชาวเนปาลที่ประสบภัยพิบัติแผ่นดินไหวโดยจังหวัดตราดเปิดรับบริจาคเป็นวันแรกรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่าตามที่เกิดภัยพิบัติแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมารัฐบาลโดยสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดรับบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยชาวเนปาลทางจังหวัดจึงได้ตั้งจุดรับบริจาคเงินและสิ่งของขึ้นบริเวณหน้าตลาดสดศูนย์การค้าเทศบาลเมืองตราดพร้อมทั้งเปิดบัญชีธนาคารทหารไทยชื่อบัญชีหัวใจไทยส่งไปเนปาลจังหวัดตราดหมายเลขบัญชี สอง ศูนย์ หก ศูนย์ สี่ เจ็ ดแปดหนึ่งแปด เก้า โดยประชาชนผู้มีจิตศรัทธาสามารถโอนเงินเข้าบัญชีดังกล่าวเพื่อช่วยเหลือชาวเนปาล ส่วนจุดรับบริจาคช่วยเหลือชาวเนปาลบริเวณหน้าตลาดสดศูนย์การค้าเทศบาลเมืองตราดรับบริจาคระหว่างเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทุกวันไม่เว้นวันหยุด อย่างไรก็ตามครึ่งวันแรกของการรับบริจาคมีผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินช่วยเหลือชาวเนปาลผ่านจังหวัดตราดแล้วกว่า สามหมื่น บาท ระดมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการขุดลอกท่อป้องกันปัญหาจุดน้ำท่วมขังซ้ำซากบนพื้นผิวจราจร นายพยัคฆพันธ์โพแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดตรวจเยี่ยมการดำเนินการล้างลอกท่อระบายน้ำสองข้างทางบนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามหนึ่งสี่แปด ตราดแหลมงอบ โดยเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งแขวงการทางตราดเทศบาลเมืองตราดเทศบาลตำบลหนองเสม็ดองค์การบริหารส่วนตำบลวังกระแจสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดรวมทั้งผู้ที่รับการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพยาเสพติดร่วมกันดำเนินการขุดลอกท่อทำความสะอาดตลอดสองข้างทาง นายพยัคฆพันธ์โพแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่าการดำเนินการดังกล่าวเนื่องจากในพื้นที่อำเภอเมืองตราดมักมีปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากหลายจุดบนผิวจราจรบนทางหลวงแผ่นดินเมื่อมีปริมาณฝนตกมากดังนั้นทางจังหวัดโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยเฉพาะการกำจัดเศษตะกอนดินที่อุดตันทางระบายน้ำอย่างไรก็ตามเนื่องจากท่อระบายน้ำบนเส้นทางแห่งนี้ได้ระบายน้ำลงสู่คลองบางพระทางจังหวัดจึงเตรียมแก้ปัญหาที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยจัดให้มีการบำบัดใช้ถังดักไขมันก่อนที่จะระบายลงสู่คลองบางพระซึ่งจะต้องดำเนินการในระยะยาวต่อไป ประธานหอการค้าจังหวัดตราดและนักธุรกิจมองการลดภาษีนิติบุคคลและสิทธิประโยชน์เอื้อกลุ่มนายทุนมากกว่าระบุทุนท้องถิ่นขาดศักยภาพทำได้แค่การร่วมลงทุนเท่านั้นนายอุทัยตันชัยประธานหอการค้าจังหวัดตราดให้ความเห็นถึงมาตรการของรัฐบาลที่ลดภาษีนิติบุคคลและให้สิทธิประโยชน์กับนักลงทุนที่เข้ามาลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดโดยเฉพาะการลดภาษีนิติบุคคลเป็นระยะเวลา สิบ ปีและลดภาษีให้ร้อยละสิบนั้นยังไม่จูงใจให้นักลงทุนในท้องถิ่นจังหวัดตราดมากนักเนื่องจากกลุ่มทุนของจังหวัดตราดมีศักยภาพจริงที่จะลงทุนในพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษได้นั้นต้องเป็นกลุ่มทุนที่มีทุนสูงและมีการบริหารที่เป็นมืออาชีพเท่านั้น
สิบ ปี อีก ห้า ปีเสียครึ่งหนึ่ง เป็นให้กำหนดการเพื่อดึงดูดนักลงทุนให้มาลงในพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ สิ่งหนึ่งที่ผมห่วงก็คือจังหวัดตราดนั้นเราไม่มีนักธุรกิจที่เป็นพ่อค้ารายใหญ่ ในเศรษฐกิจพิเศษหลายคนใช้เงินลงทุนถึงห้าร้อย หนึ่งพันล้าน จังหวัดตราดไม่มีนักธุรกิจที่จะลงทุนอย่างนี้มันก็จะเป็นนักลงทุนจากที่อื่นเข้ามาหรือนักลงทุนต่างชาติมาลง ผมก็คิดต่อไปว่าแล้วถ้าอย่างนี้ เอส เอ็ม อี ในจังหวัดตราดจะได้อะไร จากเศรษฐกิจพิเศษนี่คือสิ่งที่เราน่าจะห่วง ถ้าเราไม่ลงทุนให้ชัดเจนนักลงทุนที่ไม่มาลงเนี่ย มันก็เป็นเมืองผ่านขนสินค้าไปจากจังหวัดตราดข้ามไปเมืองตราดก็ไม่ได้อะไร ตรงนี้แหละครับที่เราห่วงว่าเศรษฐกิจพิเศษคนตราดได้อะไร เอส เอ็ม อี จะได้อะไรไหมคือสิ่งตรงนี้ กับอีกสิ่งหนึ่งที่ ในนักลงทุนที่จะมาลงในเขตเศรษฐกิจพิเศษนั้นสิ่งที่ผมห่วงก็คือมันต้องเป็นนักทุนรายใหญ่ หรือคนตราดต้องไปร่วมทุนก็สิ่งที่จะบอกคนตราดเนี่ยขณะนี้ เออมันมันก็หนักใจอย่างของคนตราดโดยทั่วมันเป็น เอส เอ็ม อี ระดับกลางและเล็กไม่มีการค้าระดับใหญ่ เศรษฐกิจพิเศษบางทีมันก็ ผมก็ได้ถามแล้วก็ได้บอกได้พยายามจะตอบตัวเองว่าเปิดเศรษฐกิจพิเศษแล้ว เอส เอ็ม อี ได้อะไร ตรงนี้ไม่ชัดเจนหนึ่ง เอส เอ็ม อี เราก็ มันไม่ถึงทั้งด้านทุน และด้าน เทคโนโลยีที่จะไปทำสู้กับมืออาชีพระดับประเทศ นี่จังหวัดตราดมันเป็นขอบเขตที่จำกัดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นตรงตรงนี้ก็สิ่งน่าห่วงเหมือนกันเพราะมันไม่ใช่ รัฐเปิดโอกาสแล้วแต่มันก็ต้องเปิดโอกาสสำหรับคนที่พร้อมที่จะทำตรงนี้ได้ เหมือนกับนักมวยเราเป็นนักมวยวัดจะไปชกกับนักมวยอาชีพเขาเปิดเวทีสากลระดับโลกเราขึ้นไปชกมันก็แพ้ มันมันมันต้องเข้าใจอย่างนี้ด้วย ตรงนี้น่าห่วงฮะ ทีนี้อย่างน้อยก็คือที่ผมได้จัดรู้ได้รู้ว่าเขาจะทำอะไรเมืองตราดจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรท่านจะถือโอกาสตรงนี้ได้ประโยชน์จากการค้าหรือก้าวไปสู้กับมืออาชีพเขาอย่างไรต้องต้องต้องรู้เพื่ออย่างน้อยให้รู้
ประธานหอการค้าจังหวัดตราดกล่าวอีกว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษอำเภอคลองใหญ่ยังไม่ตอบโจทย์ของคนตราดเท่าใดนักทั้งความชัดเจนและสิทธิประโยชน์ที่ไม่ใช่ทางภาษีอย่างเดียวจะต้องมีในเรื่องอื่นๆให้ครบถ้วนด้วยทั้งในเรื่องของการเข้าถึงแหล่งทุนการแก้ไขปัญหาแรงงานที่ปัจจุบันจังหวัดตราดขาดแคลนแรงงานหลายด้านโดยแรงงานพื้นฐานหรือการแก้ผังเมืองรวมของจังหวัดตราด
แล้วถ้ากำหนดอำเภอคลองใหญ่อย่างเดียวเมืองจะได้อะไรไหม โดยทั่วไปมันต้องกำหนดให้เป็นวินวิน เราก็ได้ จันทบุรีเมืองใกล้เคียงก็ต้องได้เพื่อนบ้านก็ต้องได้ด้วย มันถึงจะเป็นเศรษฐกิจพิเศษ ซึ่งขณะนี้เศรษฐกิจพิเศษที่ประกาศมาแล้วพื้นที่อำเภอคลองใหญ่สามตำบลแล้วก็จะมีนิคมอุตสาหกรรมเกิดที่นั่นเจ็ดร้อยสี่สิบไร่ จะเป็นพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมคอมเพล็กซ์ห้าร้อยไร่ อีกสองร้อยสี่สิบไร่ เป็น entertainment เป็นพื้นที่เช่าที่เป็นศูนย์อพยพเก่า เช่าครั้งแรกสัญญาเนี่ยห้าสิบปี แล้วก็ต่อด้วยอีกสี่สิบเก้าปีเป็นเก้าสิบเก้าปีตอนนี้ผ่านสภามาเรียบร้อยแล้วให้เป็นนโยบายอย่างนี้แต่ยังไม่ชัดเจนว่าใครจะเป็นผู้ดำเนินการยังไม่เป็นรูปเป็นร่าง เพราะฉะนั้นตรงนี้ มันก็ เป็นผลประโยชน์ที่รัฐบาลได้ประกาศมาอีกทีก็คือได้ลดภาษี สำหรับผู้ที่จะไปทำธุรกิจในเขตเศรษฐกิจพิเศษ ที่รัฐบาลปกติสามสิบเหลือยี่สิบตอนนี้ลดเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟรีภาษี เป็น ศูนย์กลางการส่งออกศูนย์กลางการส่งออกจังหวัดตราดก็สิ่งที่เดือดร้อนความไม่พร้อมก็คือขณะนี้เรื่องถนนจังหวัดตราดมาจังหวัดคนที่จะมาเมืองตราด มาได้ทางเดียวก็คือด้านถนน เครื่องบินเรามีลงจริงแต่มันเป็นเครื่องบินลำเล็กที่มาเพื่อการท่องเที่ยวมาแล้วก็ไปเกาะช้าง ไม่ได้มาในตราด เพราะฉะนั้นสินค้าทั้งหมดที่จะขนผ่านก็จากกรุงเทพก็ต้องโดยรถรถแก๊สวิ่งไปที่คลองใหญ่ หนึ่ง จังหวัดตราดที่มีปัญหาอุปสรรคขณะนี้ เรามีปั๊มแก๊ส เอ็น จี วี อยู่ปั๊มเดียวคือที่แสนตุ้ง แต่ถ้าอำเภอเมืองได้เป็นเศรษฐกิจพิเศษมันก็จะมีพื้นที่กว้างขึ้นที่สามารถเอกชนไปซื้อที่ เป็นของตัวเองที่ทำนิคมได้ที่เขาดูแล้วว่าไม่ไกลเกินไปจากแหล่ง การขนถ่ายที่สะดวก มันมันก็จะเป็นไปได้อย่างนั้น แต่ผมห่วงนักลงทุนจังหวัดตราดมากเพราะเราไม่มีนักลงทุนเป็นรายใหญ่ๆที่จะทำ คือถ้ามันเปิดเป็นรูปแบบแล้วก็อาจจะมีคงจะต้องมีคนมาลงทุน แต่มันก็ไม่ใช่นักลงทุนจังหวัดตราด เพราะนั้นผมก็ห่วงว่า เอส เอ็ม อี จะทำยังไง
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
วิเคราะห์เกมตราด เอฟ ซี บุกบ้านอ่างทอง เอฟ ซี ยากที่จะได้แต้มกลับบ้าน เกมนัดที่สิบของทีมตราด เอฟ ซี ที่ต้องบุกไปบ้านอ่างทอง เอฟ ซี ที่ชั่วโมงนี้ทีมตราด เอฟ ซี จะไม่สามารถต้านทานความแรงของอ่างทอง เอฟ ซี ได้ทำให้เกมวันนี้โค้ชหวังจำเป็นต้องส่งนักเตะที่มีความพร้อมลงสู้โดยจะเน้นเกมรับที่แน่นซึ่งการขาดเกิกพลบุญยสิทธิ์ทำให้ต้องส่งชาคิดสวยรูปสิริศักดิ์แสนสมวงศ์ธนพลอุดมลาภและยูนซีโฮลงป้องกันพร้อมชัยพรอุตตมรัตน์ที่หากรับได้เหนียวแน่นจะทำให้แดนกลางและแดนหน้าที่มีพรปัญญาชุมมาราสุไรมานอแวกจิและไพศาลแสงอรุณลงเล่นกายกิติอินอุเทนและเซย่าเป็นกองหน้าหากทุกคนเล่นได้เต็มที่อ่างทอง เอฟ ซี น่าจะทำเกมบุกได้ยากมากขึ้นส่วนอ่างทอง เอฟ ซี เปิดบ้านวันนี้ต้องการสามแต้มเพื่อทำคะแนนที่เพื่อนตำรวจเกมบุกที่เฉียบคมและแดนหลังที่แน่นรวมทั้งระบบทีมที่ดีกว่ามีนักเตะที่สามารถสร้างเกมบุกได้ดีน่าจะทำให้เกมการเล่นสนุกและทำให้แดนหลังตราด เอฟ ซี ต้องทำงานหนักหากได้ประตูเร็วน่าจะได้หลายประตูอีกทั้งการได้เล่นในบ้านกองเชียร์ที่หนาแน่นและฮึกเหิมจะทำให้นักเตะอ่างทอง เอฟ ซี มีขวัญและกำลังใจดีนี่จึงเป็นงานยากของทีมตราด เอฟ ซี แม้โดยสถิติตราด เอฟ ซี ไม่เคยแพ้อ่างทอง เอฟ ซี ข้อเสียเปรียบของอ่างทอง เอฟ ซี มีเพียงการเดินทางไกลและล้าจากการแข่งขันกับสงขลายูไนเต็ดเท่านั้นฟันธงหากนักเตะอ่างทอง เอฟ ซี ไม่ประมาทเก็บสามแต้มได้อย่างไม่ยากเย็น กองอาสารักษาดินแดนจังหวัดตราดจัดโครงการกองอาสารักษาดินแดนทั่วไทยรวมใจพักเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองตราดนายวิรัต อสัมพินาวงศ์ปลัดจังหวัดตราดในฐานะหัวหน้าฝ่ายอำนวยการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดตราดเป็นประธานในพิธีถวายราชสดุดีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีภายใต้โครงการกองอาสารักษาดินแดนทั่วไทยรวมใจพักเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีฉลองพระชนมายุครบห้ารอบวันที่สองเมษายน สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่และสมาชิกอาสารักษาดินแดนจังหวัดและอำเภอเข้าร่วมปลัดจังหวัดตราดกล่าวว่าทุกคนล้วนสำนึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงอุทิศทุ่มเทกำลังพระวรกายกำลังพระราชหฤทัยและกำลังพระปัญญาปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานาประการเพื่อช่วยบรรเทาทุกข์เดือดร้อนส่งผลให้ประสบนิกรจำนวนมากมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นทรงเป็นขัตติยราชกุมีที่มีพระอัจฉริยภาพเป็นเลิศทางด้านอักษรศาสตร์ประวัติศาสตร์และดนตรีไทยมีพระวิสัยทัศน์กว้างไกลในด้านการศึกษาการพัฒนาสังคมการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมการศาสนาและการสาธารณสุขในโอกาสอันเป็นมิ่งมงคลนี้ผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่และสมาชิกกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดตราดได้ร่วมบริจาคโลหิตพร้อมทั้งกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อแสดงความจงรักภักดีและถวายราชสดุดีเพื่อแสดงความจงรักภักดีแด่พระองค์ท่าน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราดเตรียมจัดงานวันแรงงานแห่งชาติที่เกาะช้างย้ำนายจ้างให้ลูกจ้างหยุดตามประกาศของกระทรวงแรงงานนางสาววิภาเวสาการพาณิชย์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราดเปิดเผยว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้ประกาศเรื่องการให้ลูกจ้างหยุดงานในวันแรงงานแห่งชาติวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อชี้แจงให้นายจ้างปฏิบัติตามประกาศวันหยุดให้ลูกจ้างทราบในกรณีที่นายจ้างไม่อาจให้ลูกจ้างหยุดงานในวันแรงงานแห่งชาติเนื่องจากการทำงานในกิจการโรงแรมสถานมหรสพร้านขายอาหารร้านขายเครื่องดื่มสโมสรสมาคมสถานพยาบาลสถานบริการนักท่องเที่ยวงานในป่างานในที่ธุรกันดารงานขนส่งและงานที่มีลักษณะหรือสภาพของงานที่ต้องทำติดต่อกันไปถ้าหยุดจะเสียหายแก่นายจ้างให้นายจ้างตกลงกับลูกจ้างว่าจะหยุดในวันอื่นชดเชยหรือจ่ายเงินทำงานในวันหยุดก็ได้ซึ่งนายจ้างจะต้องจ่ายค่าทำงานในวันหยุดที่ไม่น้อยกว่าหนึ่งเท่าของอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมงตามจำนวนชั่วโมงที่ทำหากให้ลูกจ้างทำงานล่วงเวลาในวันหยุดนายจ้างต้องจ่ายค่าล่วงเวลาในอัตราไม่น้อยกว่าสามเท่าของอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมงตามจำนวนที่ทำนายจ้างสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราดหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า สี่ สอง ในวันและเวลาราชการทั้งนี้ในส่วนของจังหวัดตราดโดยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานได้กำหนดจัดงานวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดตราดขึ้นในวันศุกร์ที่หนึ่งพฤษภาคมนี้ณโรงเรียนบ้านของพร้าวตำบลเกาะช้างอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดโดยมีกิจกรรมที่หลากหลายประกอบด้วยการแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนการประกวดกองเชียร์สร้างสรรค์สามัคคีแรงงานสมานฉันท์ในสถานประกอบกิจการการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดเพื่อสร้างเจตคติร่วมป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบการ การให้บริการตรวจสภาพรถจักรยานยนต์บริการจัดหางานสาธิตอาชีพอิสระบริการห้องสมุดเคลื่อนที่การตอบปัญหาชิงรางวัลและลุ้นจับของรางวัลตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปทางนี้จึงขอเชิญชวนผู้ใช้แรงงานเข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดตราดตามวันและเวลาดังกล่าว อำเภอคลองใหญ่จัดโครงการศูนย์ดำรงธรรมอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ที่บ้านคลองนาตำบลหาดเล็ก ที่โรงเรียนบ้านโขดสายนายชัยวัฒน์โอชนานนท์ นายอำเภอคลองใหญ่เป็นประธานเปิดโครงการศูนย์ดำรงธรรมอำเภอยิ้มเคลื่อนที่คลองใหญ่เพื่อแก้ไขปัญหาชาวบ้านเดือดร้อนโดยมีหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลหาดเล็กเข้าร่วมนางสาวกิตประภาประสิทธิเวชนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหาดเล็กกล่าวรายงานปัญหาในพื้นที่บ้านคลองนาและในเขตเทศบาลตำบลหาดเล็กปัญหาในตำบลหาดเล็กว่าตำบลหาดเล็กประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำเพราะการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำอย่างไม่สำเร็จเนื่องจากขาดแคลนงบประมาณในการก่อสร้างปัญหาวาตภัยที่ชาวบ้านที่อยู่ติดกับชายฝั่งทะเลมักประสบภัยได้รับความเดือดร้อนอยู่เสมอรวมถึงคลองตื้นเขินอยากให้แก้ไขสร้างเขื่อนกันคลื่นให้ชาวบ้านให้เป็นที่จอดเรือเพราะช่วงหน้าพรรษาจะจอดเรือไม่ได้ขณะที่หน่วยงานได้ออกให้บริการประชาชนอาทิเช่นสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่แจกเอกสารความรู้เกี่ยวกับการจราจรสาธารณสุขอำเภอคลองใหญ่ได้ตรวจเลือดเกษตรกรหาสารเคมีที่ตกค้างในเลือดการประปาส่วนภูมิภาคมาแจกเอกสารและน้ำดื่มเทศบาลตำบลหาดเล็กมาให้บริการแจกเอกสารที่เกี่ยวกับในพื้นที่จกนยหนึ่งแปดสองมาให้บริการด้านการแพทย์และการตรวจรักษาโรคให้บริการตัดผมกิ่งกาชาดอำเภอคลองใหญ่ออกมาให้บริการรับบริจาคอวัยวะดวงตาสำนักงานเกษตรอำเภอคลองใหญ่แจกเชื้อจุลินทรีย์และน้ำยาสำนักงานประมงคลองใหญ่มารับเรื่องคำร้องขอต่ออายุอาญาบัตรและใบอนุญาตและให้คำปรึกษาต่างๆศูนย์ดำรงธรรมคลองใหญ่รับเรื่องร้องเรียนและร้องทุกข์ สำนักงานจัดหางานจังหวัดตราดจัดการอบรมโครงการประชาสัมพันธ์สร้างความรู้การจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวในกิจการประมงที่ห้องประชุมชานชลรีสอร์ทสำนักงานจัดหางานจังหวัดตราดได้จัดให้มีการประชุมเพื่อสร้างความเข้าใจการจดทะเบียนต่างด้าวโดยมีผู้ประกอบการท่าเทียบเรือและเจ้าของผู้จ้างแรงงานต่างด้าวเข้าร่วมประชุมจำนวนหนึ่งร้อยรายโดยมีนายสุเทพอาภรณ์รองหัวหน้าสำนักงานจัดหางานจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดการประชุมอบรมพร้อมบรรยายและชี้แจงให้ผู้ประกอบการให้เข้าใจในการจ้างแรงงานที่จดทะเบียนถูกต้องนางสาวพัชรีแก้วสะพานศูนย์ทะเบียนภาคสาขาตราดได้บรรยายเกี่ยวกับกฎหมายน่ารู้การทำงานของแรงงานต่างด้าวนายจ้างที่มีความประสงค์จะจ้างคนต่างด้าวมาทำงานในกิจการของตนในประเทศไทยว่า คนต่างด้าวจะต้องได้รับใบอนุญาตทำงานให้ทำงานกับตนแล้วเท่านั้นโดยกฎหมายว่าด้วยการทำงานของคนต่างด้าวที่ได้กำหนดสิทธิหน้าที่และบทกำหนดโทษของนายจ้างการให้คนต่างด้าวทำงานตรงตามที่กำหนดไว้ในใบอนุญาตตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด ตรงตามนายจ้างตรงตามประเภทงานตรงตามลักษณะงานตรงตามท้องที่และตรงตามสถานที่ทำงานเท่านั้นขณะที่นายอาวิพัฒน์ ภาอุทัยศิริ ตัวแทนสาธารณสุขได้ชี้แจงในเรื่องของการตรวจสุขภาพและประกันสุขภาพแรงงานต่างด้าวจะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายกำหนด ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละสามสิบของพื้นที่และลมกรรโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร